ขอน้อมกราบถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ เพื่อนสหธรรมิกทุกรูปด้วยความเคารพนับถืออย่างสูงยิ่งครับ ขออำนวยพรและเจริญพรญาติโยมพุทธบริษัท ทุกท่าน ในเทปนี้กระผม และอาตมาภาพพระครูปลัดสุวัฒนพุทธิคุณหรือพระอาจารย์วิเชียร ซึ่ง ได้รับ ความเมตตาจากท่านเจ้าคุณอาจารย์พระราชญาณกวีผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกกรุงเทพมหานคร บรรยายธรรมต่อเนื่อง ในชุด พุทธภูมิสู่สุวรรณภูมิ ซึ่ง ตอนนี้เป็นตอนที่ว่าด้วยเรื่อง การเดินทางไปแสวงบุญที่พุทธคยา ดังที่กล่าวมาแล้วจากตอนที่หนึ่งที่สองที่สามได้เห็นภาพรวมและก็ความสำคัญของพุทธคยา ซึ่งเป็นพุทธสังเวชนียสถาน แห่งที่สองถ้านับตามลำดับ เป็นศูนย์รวมจิตใจของญาติโยมพุทธศาสนิกชนจากทั่วโลก ทุกประเทศทั่วโลก ผู้ มีความประสงค์จะเดินทางไปจาริกแสวงบุญที่แดนพุทธภูมิประเทศอินเดีย ตามเส้นทาง ตามเส้นทางซึ่งปัจจุบันนี้ รัฐบาลอินเดียเองโดยเฉพาะกระทรวงการท่องเที่ยว ก็ได้มีการพัฒนาถนนหนทางการเดินทางคมนาคม จากเมืองสู่เมืองจากรัฐสู่รัฐโดยเฉพาะพุทธคยาเนี่ยอยู่ในรัฐพิหาร ซึ่งเป็นหนึ่งในจำนวนยี่สิบเก้ารัฐในประเทศอินเดีย แล้วก็ จากรัฐพิหารเนี่ยก็จะผ่านรัฐอุตตรประเทศซึ่งเป็นที่ตั้งของ สังเวชนียสถาน แห่งที่สามและแห่งที่สี่และผ่านไปแห่งที่หนึ่งคือลุมพินีวันสถานประเทศเนปาล ซึ่ง สังเวชนียสถานแห่งที่สามและแห่งที่สี่นั้นอยู่ในรัฐอุตตรประเทศ นะโดยเฉพาะแห่งที่สามอยู่ที่เมืองพาราณสีแห่งที่สี่อยู่ที่เมืองกุสินารา และแห่งที่หนึ่งเนี่ยอยู่ที่ลุมพินีวันสถานประเทศเนปาลดังกล่าวมาแล้ว และนอกจากนั้น การเดินทางในเส้นทางแสวงบุญนั้นก็ยังมีเมืองสำคัญต่างๆที่ อาจจะต้องเดินทาง ไปตามลำดับเป็นต้นว่าเมืองราชคฤห์เมืองนาลันทา เมืองไผ่สาลี ไปกุสินารา แล้วก็ จากเมืองพุทธคยาไปเมืองพาราณสีหรือสารนาถ จากเมืองพาราณสีไปเมืองสาวัตถี จากเมืองสาวัตถีจะไปกุสินารา หรือไปที่ลุมพินีก็ได้เช่นเดียวกันสุดแท้แต่ความสะดวกของการเดินทางของผู้มีความประสงค์จะไปแสวงบุญ ไปเป็นการส่วนตัวไปเป็นหมู่เป็นคณะหรือเป็นกรุ๊ป เรียกว่าคณะทัวร์ผู้จาริกแสวงบุญซึ่งมีมาอย่างยาวนานไม่ต่ำกว่าหกสิบห้าปี หกสิบห้าปีถึงเจ็ดสิบห้าปีตั้งแต่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับประเทศอินเดียเปิดมา ดังนั้น ในการเดินทางไปแสวงบุญที่แดนพุทธภูมิโดยเฉพาะที่พุทธคยานี้ในอดีตที่ผ่านมา สมัยก่อนได้รับ การเล่าให้ฟัง จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านเดินทางไปมาตั้งแต่นู่นแหละ สองพันห้าร้อย เป็นต้นมา สมัยหลวงพ่อปัญญานันทะ สมัย หลวงพ่อปัญญานันทะเนี่ยถือว่าอาจจะเป็นรุ่นบุกเบิกรุ่นเก่าแก่สมัยหลวงพ่อกิติพุทโธแล้วก็ตามที่ท่านได้พูดไว้ตามเทปต่างๆแล้วก็ท่านบอกว่าการเดินทางไปแสวงบุญในสมัยก่อนนู้นเป็นไปด้วยความยากเป็นไปด้วยความลำบากโดยเฉพาะ มหาอุบาสกธรรมานันทะซึ่งแต่ก่อนนู้นท่านก็เคยบวช เป็นพระภิกษุแล้วก็เป็นพระธรรมทูตไปประจำอยู่ที่ พุทธคยา ซึ่งท่านก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ อาจจะบอกว่า เป็นรุ่นแรกๆรุ่นพันโทสุพจน์โพสว่าง ตั้งแต่นู่นน่ะสองพันห้าร้อยหนึ่ง ห้าร้อยสอง มาตามลำดับ ท่านบอกว่าการเดินทางในสมัย นั้นน่ะเป็นไปด้วยความยากเป็นไปด้วยความลำบากต้องนั่งรถไฟ นะแล้วก็ต่อรถสารพัดรถกว่าจะไปถึงแต่ละจุดแต่ละจุด แต่มาณปัจจุบันนี้ ย้อนหลังไป สิบถึงยี่สิบ ปีมานี้ถือว่า ทางรัฐบาลอินเดียได้มา พัฒนา เส้นทางแห่งการแสวงบุญ โดยเฉพาะ ที่พุทธคยา ให้รวดเร็วขึ้นให้ง่ายขึ้นให้สะดวกขึ้น มีรถไฟ ที่ สามารถที่จะเดินทางไปถึงจากเมืองใหญ่ๆเป็นต้นว่าจากนครหลวงนิวเดลีมาถึงสถานีรถไฟที่พุทธคยาเลย สถานีรถไฟจากเมืองโกลกาตา หลายสายผ่านเมืองพุทธคยา สถานีรถไฟในอินเดีย หลายสายเช่นเดียวกันวิ่งมาจากเมืองมุมไบหรือเมืองบอมเบย์ในอดีต ผ่านเส้นทางมายังเมืองกายา หรือ มาพุทธคยาเส้นทางจากเมืองนากปู้ ซึ่งเป็นรถไฟ สายตรงที่มีชาวพุทธในประเทศอินเดียมากที่สุดตอนนี้ เดินทางแล้วก็นิยมมาแสวงบุญ มาที่พุทธคยาสถานที่ตรัสรู้เนี่ย ก็หลายสาย ดังนั้นอาจจะกล่าวได้ว่าทางรัฐบาลอินเดียได้ให้ความสำคัญกับ ผู้ที่จะเดินทางมาแสวงบุญในประเทศอินเดีย ส่วนทางรถยนต์นั้นปัจจุบันนี้ เส้นทางที่ผ่านพุทธคยาเนี่ย เป็น ถนนเรียกว่าซูเปอร์ไฮเวย์ สี่เลนวิ่งมาจากเมืองโกลกาตาผ่านมายังพุทธคยา ยาวไปจนถึงเมืองพาราณสี แล้วก็ยาวไปถึงเมืองอัคราเข้ากรุงนิวเดลีแล้วก็ต่อยาวไปถึงเมืองออรังกาบาดเมืองมุมไบเลยทีเดียวดังนั้นท่านที่ประสงค์จะเดินทางมาโดยรถยนต์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถบัสรถทัวร์รถส่วนตัวรถแท็กซี่ อะไรต่างๆก็ถือว่าได้รับความสะดวกสบาย นอกเหนือไปจากนั้นที่พุทธคยาเนี่ยยังมีสนามบิน international ระดับนานาชาติเปิดมาตั้งแต่นู่นแหละถ้าจำไม่ผิดก็ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยประมาณ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด ปีมาแล้ว ปัจจุบันนี้สนามบินที่เมืองพุทธคยาหรือเมืองคยาเนี่ย ได้รับการพัฒนาเป็นสนามบินระดับใหญ่ สามารถ ที่รองรับผู้โดยสารได้มากกว่า ห้าร้อย คน เป็นทั้งสนามบิน โดเมสติกภายในประเทศและก็ระดับอินเตอร์โดยเฉพาะจากประเทศไทยเนี่ยได้มีสายการบินไทย เดินทางไปเป็นประจำ แล้วก็ประเทศอื่นๆมีสายการบินศรีลังกามีสายการบิน จากพม่าสายการบินจาก เรียกว่าผู้แสวงบุญต่างๆเดินทางเข้าเมืองหลวงมาจาก ประเทศอื่นๆโซนยุโรปโซนอเมริกาโซนเอเชีย ก็มาลงที่เมืองนิวเดลีแล้วประเทศอินเดียเองก็จัดสายการบินของอินเดียก็คือแอร์อินเดียเนี่ย มาลงที่สนามบินกายาหรือพุทธคยาอำนวยความสะดวก ไปยังเมืองโกลกาตา ก็ได้เช่นเดียวกันซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีสายการบินเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะ ไฟล์ที่ว่าเช่าเหมาลำจากประเทศไทยเนี่ย มีเดินทางไปเกือบทุกอาทิตย์ ดังนั้นจึงอาจจะกล่าวได้ว่ารัฐบาลอินเดียเนี่ยให้ความสำคัญกับ การท่องเที่ยวโดยเฉพาะการเดินทางมาแสวงบุญที่แดนพุทธภูมิ เมืองพาราณสีก็เช่นเดียวกันซึ่งมีสถานที่ตั้งของพุทธสังเวชนียสถานแห่งที่สามก็คือสารนาถ ป่ายสิปตนะมฤคทายวันเมืองพาราณสีก็มีสนามบินระดับ international ระดับนานาชาติที่พาราณสีนี่จะมีสนามบิน ที่เรียกว่าใหญ่กว่าพุทธคยา นะแล้วก็มีการขึ้นลงของสนามบิน รอบเช้า รอบสายรอบบ่ายแล้วก็รอบเย็นเรียกว่าตลอดทั้งวันเลยทีเดียวเพราะว่าเมืองพาราณสีจะเป็นเมืองใหญ่กว่าพุทธคยา อันนี้ก็เล่าให้ญาติโยมผู้มีความประสงค์จะเดินทางไป แสวงบุญ สายการบินที่พาราณสีเนี่ยก็จากเมืองนิวเดลีมาลงพาราณสีจากเมืองมุมไบจากเมืองโกลกาตามาลงที่พาราณสี นะได้ตลอดเวลามีหลายสายการบินโดยเฉพาะภายในประเทศอินเดีย หลังจากนั้น ที่กุสินาราตอนนี้ก็มีสนามบินนานาชาติที่กุสินาราเนี่ย เพิ่งมีสนามบิน international แต่ก็สายการบินกำลังพิจารณา เรียกว่ากำลังทำตารางการบินอยู่ แต่โดยรวมก็คือว่าการแสวงบุญในแดนพุทธภูมิณปัจจุบันนี้ สะดวกสบายขึ้นเหมาะสำหรับผู้ที่มีเวลาน้อย ในสมัยก่อนนั้นถ้าจะไปแสวงบุญที่แดนพุทธภูมิเนี่ยจะต้องมีเวลาไม่ต่ำกว่าเจ็ดวันแปดวันสิบวันสิบห้าวัน จึงจะสามารถเดินทางไปครบสี่สังเวชนียสถานได้ ทุกวันนี้มีเวลาสามวัน สามวันสี่วันนี่ก็สามารถเดินทางไปครบ พุทธสังเวชนียสถานทั้งสี่ได้ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นความโชคดี และโดยเฉพาะที่พุทธคยาทราบว่าตอนนี้ มีสถานที่รองรับผู้แสวงบุญนอกเหนือไปจากวัดพุทธนานาชาติ ก็หมายถึงว่า ประเทศต่างๆที่นับถือพระพุทธศาสนา ได้ไปสร้างวัด เป็นของตนเองซึ่ง ในนามรัฐบาลเนี่ยรัฐบาลอินเดียก็จะ จัดที่ให้แต่ละประเทศไปสร้างวัดเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย เป็นต้นมาเป็นต้นว่าประเทศไทยของเราก็มีวัดไทย ชื่อว่าวัดไทยพุทธคยา นอกจากนั้น ชาวพุทธไทยเนี่ยถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งเลยทีเดียวที่เดินทางไปพุทธคยา มากที่สุดในแต่ละปี ได้มีคณะศรัทธาหลวงปู่หลวงพ่อ ได้ไปสร้างวัดรอบๆพุทธคยาซึ่งปัจจุบันนี้มีวัดเกิดขึ้นแล้วก็มีศูนย์ปฏิบัติธรรมรอบๆพุทธคยาเนี่ยมากกว่า ยี่สิบ แห่งในนามพุทธบริษัทชาวไทย นี่คือ ความศรัทธาตั้งมั่นในพระรัตนตรัย ก็ถือว่า เป็นความสะดวกสบาย การที่มีผู้ไปแสวงบุญมากๆก็เป็นเหตุให้ ประกาศบ่งชี้ได้ว่าประเทศอินเดียโดยเฉพาะเส้นทางแสวงบุญนั้นสะดวกและก็ปลอดภัย ก็ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยเท่านั้นยังมีประเทศลาวประเทศกัมพูชาประเทศพม่าประเทศศรีลังกาประเทศเกาหลีประเทศญี่ปุ่นประเทศเวียดนามบังคลาเทศเนปาลประเทศทิเบต ประเทศมองโกเลียและชาวพุทธอินเดียเองได้พร้อมเพรียงกันสร้างวัด เป็นของตัวเองน้อมถวายเป็นพุทธบูชารอบๆพุทธคยาอันเป็นสถานที่ตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ขยายผลไปยังเมืองอื่นๆไม่ว่าจะเป็นที่พาราณสีที่กุสินารา ที่ราชคฤห์ที่นาลันทาที่ไผ่สาลีที่สาวัตถีโกสัมพีตลอดไปถึงเมืองสังกัสสะ ดังนั้นจึง กล่าวได้ว่าผู้ที่มีความประสงค์จะเดินทางไปแสวงบุญณแดนพุทธภูมิทุกที่ทุกเมืองทุกแห่งโดยเฉพาะที่พุทธคยาเฉพาะผู้ที่มีเวลาน้อย บางคนบางท่านอยากจะไปครบสังเวชนียสถานทั้งสี่ ในครั้งเดียวก็สามารถไปได้แต่บางคนบางท่านมีเวลาน้อยไม่สามารถที่จะไปให้ครบสังเวชนียสถานทั้งสี่ได้ก็เลือกมาที่พุทธคยาก่อน ดังนั้นนอกเหนือจากวัดนานาชาติแล้ว ก็ยังมีชาวอินเดียเนี่ย สร้างที่พักขึ้นมาเป็นทั้งของรัฐบาลและก็โรงแรมซึ่งมีก็หลายระดับ แล้วก็มีบริษัททัวร์ต่างๆที่จัด อำนวยความสะดวกให้กับนักแสวงบุญโดยเฉพาะ นอกจากนั้นยังมีตำรวจท่องเที่ยว ประจำท้องถิ่นแต่ละเมือง ยังมีโรงพยาบาลสถานพยาบาลที่เกิดขึ้น โดยความดำริของแต่ละวัดแต่ละประเทศเพื่อดูแลชาวพุทธของประเทศตัวเองและก็ทางการอินเดียเองก็ มีการเรียกว่าปัจจุบันนี้สร้างหอประชุมระดับ international นานาชาติขึ้นที่พุทธคยา ต่อไปในอนาคตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นต้นไป ก็คงจะมีการประชุมชาวพุทธระดับนานาชาติทั่วโลกที่พุทธคยาได้อย่าง สะดวกและก็อย่างสบายเลยทีเดียว ดังนั้น ท่านใดมีความประสงค์ที่จะเดินทางไปแสวงบุญที่แดนพุทธภูมิโดยเฉพาะ ที่พุทธคยาและเมืองต่างๆเมืองอื่นๆที่ พุทธศาสนาแผ่ขยายไปนั้นสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากสถานทูตของทุกประเทศโดยเฉพาะสถานทูตไทยของเราในประเทศอินเดียนั้นมีสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงนิวเดลีสถานกงสุลใหญ่ไทยที่เมืองโกลกาตาที่เมืองมุมไบและก็ที่เมืองชินไน ดังนั้น ขอ อำนวยอวยพรให้ทุกท่านที่มีโอกาสไปแสวงบุญที่ประเทศอินเดีย ทั้งที่อดีตที่ผ่านมา ในปัจจุบันและกำลังจะไปในอนาคต ให้ท่านได้ เกิดความเชื่อมั่น เพื่อแสดงตนในความเป็นพุทธบริษัท ไปอินเดียแล้วได้อะไร ไปปฏิบัติธรรมะ ไปลดละอัตตาไปภาวนาให้ถึงแก่น ไปตอบแทนคุณของพระพุทธเจ้าไปเข้าให้ถึงสัจธรรมไปน้อมนำสิ่งที่ดีๆกลับมา ไปทำใจให้เป็นสุขไปปลดทุกข์ข้างถนนไปทำบุญให้ทานและไปแล้วขอให้ทุกท่านทุกคนได้มรรคผลและพระนิพพาน ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญขออำนวยพรและเจริญพร